บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และทัสนะ ดำรงอยู่ในธรรม กล่าวคำสัตย์ทำหน้าที่ของตน ย่อมเป็นที่รักของประชาชน สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ความจริงแห่งชีวิต และสิ่งทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน คนเรานี้มักจะหวังความสุขจากสิ่งภายนอก แล้วบางทีก็ไม่ค่อยฉุกคิดว่าเราจะต้องมีเวลาอยู่เฉพาะกับตัวเอง สิ่งทั้งหลายนั้นจะไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลา อย่างน้อยแม้ยังอยู่กับเรา มันก็ไม่สามารถเป็นไปตามใจปรารถนาของเราตลอดไป ถ้าเราจะให้สิ่งทั้งหลาย ต้องเป็นไปตามใจปรารถนาของเราแล้ว เรา จึงจะมีความสุข เรา มีแต่ความทุกข์ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายนั้นตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ ที่ว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันครับ เมื่อเราต้องการให้มันเป็นไปตามใจปรารถนาของเรา พอเรามีใจปรารถนาต่อมันให้เป็นอย่างนี้ แต่ธรรมดาของมันตามกฎแห่งปัจจัย กลับผลักดันมันออกไปอีกทาง พอมันไปอีกทางแต่ใจเราต้องการให้มันมาทางนี้ ก็เกิดความขัดแย้งขึ้น แล้วใครชนะ ใจเราปรารถนาให้มันเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน กลับเป็นไปทางโน้น ใครชนะ ก็ต้องตอบว่ากฎธรรมชาติชนะ กฎธรรมชาติก็คือ ความเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ชนะ พอกฎธรรมชาติชนะ เราแพ้ เราก็ต้องถูกบีบ เรียกว่า เกิดทุกข์ อันนี้เป็นธรรมดา เพราะมันขัดกันตั้งแต่ต้น กระแสมันคนละกระแสกันครับ สำหรับในทางพระท่านจึงสอนเรื่องนี้มา ย้ำให้เราเข้าใจความจริงของธรรมดา และให้เราวางตัวให้ถูกต้องว่าเราจะต้องไม่เอาความปรารถนาหรือความอยากของเราเป็นตัวตั้ง แต่ต้องเอาความรู้เท่าทันเหตุปัจจัยเป็นตัวตั้ง พอเห็นสิ่งทั้งหลายก็มองในแง่ว่าสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย มันจะไม่เป็นไปตามใจอยากของเรา ถ้าเราต้องการให้มันเป็นไปอย่างไร เราจะต้องรู้เหตุปัจจัยของมัน ต้องศึกษาเหตุปัจจัยของมัน แล้วไปทำเหตุปัจจัยเพื่อให้เป็นอย่างนั้น อย่ามัวนั่งปรารถนาอยู่ในสิ่งทั้งหลาย เป็นไปตามต้องการ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้ว จิตใจจะเป็นอิสระ ความอยากจะมาบีบบังคับจิตใจของตนเอง จะอยู่โดยรู้เท่าทันว่าเราต้องทำที่เหตุปัจจัย พอเห็นสิ่งทั้งหลายชาวพุทธก็จะทำใจได้ทันที เพราะหลักการทางพระพุทธศาสนาบอกไว้แล้วว่าให้มองสิ่งทั้งหลายตามเหตุปัจจัย พอมีอะไรเกิดขึ้น เราบอกกับตัวเองว่า มองตามเหตุปัจจัย และเป็นไปตามเหตุปัจจัย แค่นี้ก็ตัดความรู้สึกที่ไม่ดีได้หมดครับ ท่านผู้ฟังครับ เราต้องมีสติก่อนเสมอ สำหรับการวิปัสสนาภาวนา เราก็ต้องมีสติก่อนเสมอ ก่อนที่จะวิปัสสนาภาวนาได้คือรู้แจ้งเห็นจริงของสภาวะธรรมทั้งหลาย เช่น โลกธรรมแปด ถ้าไม่ได้สมถภาวนาก่อน ไม่ได้สมาธิก่อน จะไม่ได้ผล รู้แต่ปล่อยวางไม่ได้ ยังต้องมีลาภยศสรรเสริญ แล้วก็อาจจะเกิดความหลง คิดว่าตนเองรู้แล้ว เข้าใจแล้ว ทั้งที่ยังติดอยู่กับลาภยศสรรเสริญสุข การภาวนาการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ จึงต้องสมถภาวนาก่อน ที่จะวิปัสสนาภาวนา ถ้าไม่มีสมถะไปแล้วเจริญวิปัสสนา ก็จะเป็นวิปัสสนูไป รู้แล้วก็ปล่อยไม่ได้ ปลงไม่ได้ วางไม่ได้ แล้วก็หลงคิดว่ารู้แล้ว บรรลุแล้ว เข้าใจแล้ว แต่เข้าใจในทางจินตนาการไม่ได้เข้าใจที่เกิดจากการอยู่ในเหตุการณ์ อยู่แล้วก็ปล่อยวางเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งส่วนที่เจริญและส่วนที่เสื่อมครับ ท่านผู้ฟังครับ ทุกวันนี้คนเรามักจะสอนให้ข้ามสมาธิกัน ไม่ต้องปฏิบัติสมาธิ เพราะเห็นว่าไม่จำเป็น เพราะทำไม่ได้ ยากมาก นั่งภาวนาก็ไม่ได้ พอเริ่มนั่ง ก็เกิดอาการอึดอัดขึ้นมา เหมือนเป็นคนที่ต้องกลั้นหายใจ เวลาดำน้ำ เวลาภาวนานี้ก็เหมือนไปดำน้ำ ไม่มีอากาศหายใจ อากาศของใจก็คือ รูป เสียง กลิ่น รส และความคิดปรุงแต่ง พอต้องยุติการรับรู้ รูป เสียง กลิ่น รส หยุดคิดปรุงแต่ง ก็เกิดอาการตึงเครียดขึ้นมา ไม่สามารถนั่งภาวนาได้ เพราะไม่มีเครื่องมือที่จะทำให้ใจไม่เครียดกับการนั่งสมาธิ เครื่องมือที่จะทำให้ใจไม่เครียดก็คือสติ ถ้าเจริญสติอยู่เรื่อยๆ ควบคุมความคิด ความอยากอยู่เรื่อยๆ ความอยากคิด ความอยากรู้ รู้ รูป เสียง กลิ่น รส ก็จะอ่อนกำลังลงไป ทำให้เกิดความเครียดเบาบางลงไป เวลานั่งสมาธิก็จะไม่เครียดมากครับ ก่อนจะนั่งสมาธิทำใจให้สงบได้ ต้องเจริญสติให้ได้ก่อน ลดความอยากในรูปเสียงกลิ่นรส ลดความอยากคิดปรุงแต่งให้น้อยลงไป เช่น การบริกรรมพุทโธ พุทโธ ถ้าบริกรรมพุทโธได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะไม่คิดถึงรูปเสียงกลิ่นรส ไม่ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอไม่มีความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส ไม่มีความอยากคิดปรุงแต่ง ก็จะรู้สึกเย็นสบาย ใจจะว่าง ถึงแม้จะไม่นิ่ง เวลานั่งสมาธิก็จะสงบได้ง่ายดาย จะไม่รู้สึกอึดอัด จะไม่รู้สึกเครียด บางคนพอเริ่มนั่ง ก็เจ็บ เจ็บตรงนั้น เจ็บตรงนี้ขึ้นมาทันที แต่เวลานั่งดูภาพยนตร์ นั่งดูได้ นั่งเครื่องบินไปต่างประเทศ หลายชั่วโมงก็นั่งได้ แต่พอนั่งสมาธิเพียงห้านาที กลับนั่งไม่ได้ เพราะใจถูกควบคุมบังคับไม่ให้คิด พอไม่ได้คิด ก็เหมือนกับคนดำน้ำ ไม่มีอากาศหายใจ ดำได้เพียงไม่กี่นาที ก็ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจ แสดงว่าสติเราไม่มีกำลัง สติจึงเป็นธรรมที่สำคัญที่สุด ในการรักษาโรคจิต เป็นยาขนานแรกที่จะต้องรับประทาน หมอทุกคนให้คนไข้รับประทานยานี้ก่อน ก่อนจะรับประทานยาอื่น สติกับยาสำคัญที่สุด ถ้าไม่มีสติแล้ว เราก็ไม่สามารถใช้ยาชนิดที่สองและสามรักษาโรคได้ เหมือนกับเวลาจะผ่าตัดคนไข้ ต้องดมยาสลบก่อน เวลาผ่าตัดคนไข้ ยังรู้สึกตัวคนไข้ต้องดิ้น ก็จะไม่สามารถผ่าตัดได้ ใจก็เหมือนกัน เวลาจะทำใจให้สงบ ให้ฉลาด ก็ต้องมีสติก่อน ต้องควบคุมกิเลสตัณหา ที่สร้างความฟุ้งซ่าน ความอึดอัดใจ ในขณะที่นั่งสมาธิก่อน จึงควรเจริญสติอยู่เรื่อยๆ เจริญทั้งวันครับ ท่านสาธุชนทุกท่านครับ ในบางครั้งเราต้องขอบคุณความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิต เพราะถ้าพบแต่ความสุข ชีวิตก็จะเพลิดเพลินอยู่ในความสุข จะประมาทในความสุข คิดว่าความสุขจะอยู่กับเราไปอีกนาน หากมองอีกมุมก็จะเห็นได้ว่า พออกุศลให้ผล ความลำบากมาเยือนในชีวิต ขณะเดียวกันกุศลกรรมก็ให้ผลพร้อมๆกัน ทำให้คิดถึงบาปบุญคุณโทษ เวรกรรมต่างๆ น้อมใจไปในทางพระศาสนา จงใช้โอกาสนี้เป็นการเริ่มต้น เดินทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงครับ เดินทางตามรอยพระอรหันต์ ท่านดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัจจัยสี่ ตามมีตามได้ เป็นภิกขุ ผู้ขอเราเป็นฆราวาส เริ่มต้นเดินตามรอยท่าน ด้วยการเจริญทานศีลภาวนา หนึ่ง ทาน ทำเท่าที่มีโอกาส และต้องไม่เบียดเบียนตนเอง เป็นการฝึกจิตใจให้รู้จักเสียสละ สละออกจากการงาน ก็ทำไปให้ดีที่สุด ไม่เลือก ทำเพียงเพื่อหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต เป็นสัมมาอาชีวะ สอง ศีล รักษาศีลห้า ให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาและใจ จะเป็นผู้มีจิตใจเป็นปกติ ไม่เดือดร้อนจากการกระทำของตนภายหลัง ความเดือดร้อนใดที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องอดทนยอมรับไป แก้ไขไปอย่างสุจริตใจ ถ้าผ่านไปได้เอง ถ้ารักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ สาม ภาวนา คือ การทำจิตใจเจริญในทางธรรมมากขึ้น เริ่มต้นด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ ฝึกให้มีสติรู้สึกตัวตลอดเวลา โดยไม่มีความจงใจเท่าที่ทำได้ ถ้าเจริญบ่อยๆ สติก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสติดีกิเลสจะครอบงำจิตใจเราไม่ได้ ทานบารมี ศีลบารมี และปัญญาบารมี ก็จะเกิดได้ง่ายขึ้น อย่าไปตกใจกลัวกับเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นแล้ว จงมีจิตใจที่ตั้งมั่นค่อยๆแก้ไขปัญหาไปด้วยสติและปัญญาครับ ท่านผู้ฟังครับ ไม่มีอะไรที่น่ากลัว พระธุดงค์ท่านออกเดินธุดงค์ไปตามป่าเขา ลำเนาไพรตามลำพัง ไม่มีเงินทรัพย์สินใดติดตัว พร้อมเผชิญกับภัยทุกชนิด เพราะท่านเชื่อว่าในกฎแห่งกรรม เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า บุญกุศลที่หมั่นสร้าง แต่วันนี้จะช่วยบรรเทาวิบากอกุศลทั้งหลายที่กำลังผ่านเข้ามาให้เจือจางลง และไม่ส่งผลในที่สุด อดทนทำไป สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่านที่เข้ามารับฟังธรรมะหลักการใช้ชีวิต ท่านสาธุชนทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญ ขอบคุณครับ